สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เป็นประจำเหมือนเช่นเคย ผมต้นนะครับ อยู่กันที่เดิมที่เสรีไทยซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ต้นยูสคาร์ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 คุณภาพดีเกรด A วันนี้มีรถกระบะ 4 ประตูของค่าย ISUZU เป็นตัว All New 2020.21 นะครับ กระบะ 4 ประตูยกสูงนะครับ 1.9Z ตัวเกียร์ธรรมดา ไมล์หลักหมื่น มาแนะนำมารีวิวให้กับ FC ท่านได้รับชมกันอีกแล้วเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยสดๆร้อนๆครับคันนี้นี่ครับ All New 1.9Z นะครับปี 2020.21 นะครับโฉมหน้าตาของเขาหล่อมากๆนะครับมาพร้อมสีเทานี่ครับเลขไมล์หลักหมื่นโลนะครับวิ่งไปแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นได้ปี 20.21 นะครับใครที่ชอบความเป็นเกียร์ธรรมดาขับสนุกรถปีใหม่ใช้งานน้อยกระบะ 4 ประตู โดยสารได้หลายคนบรรทุกขนของก็ได้นี่ครับโฉมใหม่ๆนะครับ ดีไซน์สวยๆเลยวันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ครับล้อแม็กก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ล้อลอยสีเทานะครับ สียาง 265 นะครับทับ60 R18 นี่ครับใส่มาพร้อมยาง Bridgestone นะฮะเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนเลยนะฮะ ตัว Highlander นะครับเป็นตัวยกสูง 4 ประตูเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าบันไดข้างมีให้ครบเลยนะครับตัวถังนะครับสวยมากนะครับสีรถนะครับเป็นสีเทามือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานนะครับใหม่มากๆคันนี้นะครับวิ่งไปแค่ 64,000 กว่าโลเองนะครับปี 2021 นะครับคันนี้นะได้จดปี 21 ด้วยนะครับ นี่ครับดิสเบรกหน้าดัมหลังนะครับ ดิสเบรกหน้าดัมหลังยาง Bridgestone ยางใหม่ๆเลยนะฮะปี 2023 4 เส้น ลูกค้านำรถคันนี้ไปใช้ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางนะครับรถสวยมากนะครับ สามารถเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะครับที่เสรีไทย 64 ปากซอยนะครับเข้ามาก็อยู่ซ้ายมือเลย 20 เมตรนี่ครับต้นยูสคา สาขาที่2นะครับสาขาแรกอยู่ด้านในสุดนะครับ นี่ครับลูกค้าต่างจังหวัดทำยังไงนะฮะสนใจคันนี้โอนจองล็อกรถมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลย จัดไม่ผ่านเราคืนมัดจำเต็มทุกบาทนะครับคุณผู้ชมไม่มีการยึดมัดจำนะฮะ จองก่อนเลยคันนี้รถสวยมากครับกล้องมองหลังมีให้นะครับมือจับโครเมียมเดิมโรงงานนี่ครับด้านท้ายสวยงามนะไฟท้ายเป็นวงแหวนแบบนี้ LED สวยงามเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ กันชนท้ายนะครับเดิมโรงงานนะครับเป็นกันชนที่สีเดียวกันเลยกับตัวรถ นะใส่เข้ารูปมาให้ ยกชุดเลยเดิมๆจากโรงงานครับคุณผู้ชม เรียกว่าสวยงามกันเลยทีเดียว ISUZU D-MAX นะครับโลโก้ด้านหลังจะเป็นโครเมียมนะครับ นี่ฮะ ฝั่งขวาจะเป็นตัว ZDDI นะครับ เครื่องยนต์ ZDDI Blue Power 1.9 ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะคุณผู้ชม รถสวยมากนะครับคันนี้ย้ำว่าสวยมากนะครับ ปี 2021 เลยคันนี้นะได้จดปี 21 นะฮะเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจนี่ครับ ตัวถังสวยมากนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับคันนี้ เรียกว่าโครงสร้างเดิมๆเลยล้อแม็กสวยเนียนกริบ ไม่มีรอยเบียดนะฮะได้ยางใหม่ด้วย ยาง Bridgestone นะครับปี 2023 4 เส้นเลยนะฮะไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางนะครับ วนให้ดูรอบคันกันเลยนะครับ ตัวถังสวยมากนะครับ เส้นสายนะครับช่องไฟ ประตูต่างๆไม่มีตกไม่มีย้อยนะครับนี่ครับบันไดข้างก็จะเป็นสีดำคาดด้วยสีเงินแบบนี้สวยงาม ใครกำลังมองหา รุ่นนี้อยู่นะครับสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเป็นตัว Highlander นะครับก็จะมีโลโก้ Highlander แปะบริเวณแก้มนะครับซ้ายและขวานี่ครับแบบนี้ ตัวรถสีสวยมากเงามากครับคันนี้ไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์ LED Daytime LED นะครับ ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้มาครบเลยนะฮะดีไซน์สปอร์ตสวยงามกระจังหน้านะครับแบบเขี้ยวแบบนี้นะฮะ โลโก้โครเมียมนะครับสวยงามตะแกรงดำเงา นะตัวตะแกรงเป็นดำเงานะครับคุณผู้ชม ตัวคิ้วโลโก้ต่างๆเป็นโครเมียม นี่ครับไฟหน้าใสกิ๊ก นี่ครับ สวยมากคันนี้นะครับ ราคาคันนี้นะครับ 659,000 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆ 659,000 บาทเท่านั้นราคาเรียกว่าจับต้องได้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคุณผู้ชม 659,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนค่างวดหมื่นกว่าๆนะฮะหมื่นนิดๆประมาณ 11,000 12,000นะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์นะฮะถ้ามีดาวน์ก็ค่างวดก็จะลดหลั่นลงไปครับคุณผู้ชมนี่ครับ4ประตูยกสูงครับ 659,000 บาทเท่านั้น ไม่ 60,000 กว่าโล ดูรอบคันกันไปแล้วนะฮะรุ่น 1.9 Z DDI เกียร์ธรรมดาขับสนุกนะครับลูกค้าต่างจังหวัดชอบมากเกียร์ธรรมดา นี่ครับใครกำลังมองหาคันนี้อยู่นะครับได้รถสวยปีใหม่ใช้งานน้อยเข้าไปดูด้านในกันหน่อย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ สวยงามเลยนะครับ ไปดูด้านในกันต่อเลยครับคุณผู้ชม กุญแจนี่ครับเป็นรีโมทนะครับคุณผู้ชมกุญแจเป็นรีโมทนะฮะใส่ปลอกยางหุ้มกันรอยมาให้นะฮะแล้วก็มีตัวกุญแจล้อยางอะไหล่กุญแจล็อกเทคต่างๆนะครับ กันล็อกตัวคันเร่งตัวเบรกต่างๆนะครับกันขโมยมีให้ครบเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมภายในนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ถ่ายรูปไปแล้วนะครับปรับเบาะให้ดูกันนี่ฮะ เบาะก็เอนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเบาะหนังนะครับคุณผู้ชมภายในเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้เลย นี่ครับเบาะหนังเรียกว่าเบาะเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีขาดนะครับเบาะเดิมแท้โรงงานเลยนะฮะ เกียร์ธรรมดาขับสนุกนะครับ6 สปีดคอนโซลเกียร์สวย นะครับ คอนโซลเกียร์สวยนะครับนี่ฮะ เกียร์ถุงนะครับ6 สปีดเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานั่นเอง เบรกมือนะครับเดิมโรงงานเลยเบาะสวยทุกตัว นี่ครับเบาะสวยทุกตัวเลยนะฮะทรงสปอร์ตพวงมาลัยนะครับ multifunction ครบเลยนะครับมี cruise control ให้ด้วยนะครับนี่ครับปรับเซตค่าได้นะครับ cruise control อยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายจะเป็นเชื่อมต่อ multifunction ต่างๆบลูทูธรับโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงเลือก Channel นะครับวิทยุ FM นะครับ ระบบแอร์นะครับนี่ครับแอร์เย็นครับคนนี้แอร์มือบิดนะครับแอร์เย็นนะครับตัวจอมีกล้องถอยให้ด้วยนะฮะสติ๊กเกอร์กันรอยยังไม่ได้เอาออกเลยนะฮะแปะหน้าจอไว้อยู่นะครับ นี่ฮะ กระจกมองข้างนะครับพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้า central lock มีให้ครบเลยนะครับกระจก4บานไฟฟ้าหมดเลยออโต้1บานฝั่งคนขับแผงประตูตรงนี้บุหนังตะเข็บด้ายสีขาวเส้นสายสวยเดิมโรงงานไม่มีขาดนะครับผู้ชม มือจับนะครับเป็นสีไทเทเนียมสวยงาม มีคิ้วไทเทเนียมสวยงาม scuff plate นะครับกันรอยกันลาย ใส่มาให้ครบเลยนะครับ แผ่นยางอีซูซุแท้เดิมนะครับแผ่นรองอีซูซุแท้เดิมโรงงานนี่ครับมีตัวล็อกเทคให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม กันขโมย นะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆสวยๆเลยหนาๆมี traction control ด้วยนะครับกันลื่นไถล มีปรับระดับไฟหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับดึงมาได้นี่ครับ วางแก้วน้ำได้ซ้ายและขวานะเบ้ากุญแจสวยๆเนียนๆกิ๊บๆเลยไม่มีเยินกุญแจเป็นรีโมทบิดสตาร์ทนะครับเกียร์ธรรมดาขับสนุกครับคันนี้เบาะสวยเนียนกริบนะฮะนี่ฮะ เบาะสวยเนียนกริบเลยสติกเกอร์ความดันลมยางนะแปะมาจากศูนย์เลยนี่ครับ น็อตกราบประตูนี่ครับเดิมๆสวยกริบโค้ดต่างๆชัดเจน นะครับอยู่เดิมครบหมดนี่ครับน็อตกราบประตูเดิมๆสวยๆเลยนะฮะขอบยางนี่ไม่ต้องพูดถึงครับคุณผู้ชมนะฮะดึงให้ดูกันเลย นี่ฮะ ขอบยางนี่แทบไม่มีฝุ่นเลยด้านในนะครับใหม่กิ๊บเลยนะครับ ขอบยางคมชัดเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนี่ฮะ กิ๊บนะครับคันนี้นะฮะ มาทดลองขับกันได้เลยนะครับลูกค้าถ้าสนใจคันนี้นะครับสามารถจองล็อกรถนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเดี๋ยวนี้จองออนไลน์นะครับจองเข้าบริษัทโดยตรงจองออนไลน์นะมีการประสานงานจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑล ไฟแนนซ์วิ่งถึงที่นะครับผมรู้ผลภายใน3วันทำการนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนหากเกิดจองแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านจริงๆเราคืนมัดจำเต็มทุกบาทนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ นี่ครับ มาดูด้านหลังกัน เบาะหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับ กว้างนะครับอันนี้ผมปรับเบาะเอนมาค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชมก็ยังถือว่ากว้างอยู่นะฮะภายใน นั่งสบายนะฮะผมปรับเบาะหน้าเอนมาค่อนข้างเยอะแล้วก็แอร์หลัง ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะฮะนี่ครับคอนโซลหลังมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับมีที่ใส่ของมีที่เสียบ USB ต่างๆชาร์จแบตต่างๆได้ นะฮะ เบาะหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับนั่งสบายนะครับตรงนี้ นี่ครับมีที่พักแขนให้ด้วยนะคันนี้ มีที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำสะดวกสบายนะครับกระบะ4ประตูยกสูงวิสัยทัศน์การขี่ดีมากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นรถยกสูงนะฮะมองเห็นได้วายได้กว้างขึ้นได้ไกลขึ้นแล้วก็นั่งสบายบรรทุกขนของก็ยังได้นะฮะคันนี้ตอบโจทย์เลยได้ทั้งบรรทุกขนของได้ทั้งโดยสารนะครับนั่งสบายนะครับ รถปีใหม่ใช้งานน้อยนะครับรถยกสูงก็จะมีมือจับต่างๆนะครับนี่เอาไว้ขึ้นลงนะครับสำหรับ ผู้สูงวัยนะครับหรือว่าเด็กต่างๆนะฮะสามารถดึงโหนได้นะครับคันนี้แข็งแรง นะฮะ เม็ดอาร์คก็สวยเดิมโรงงานนะครับทุกบานเลยนะฮะรีวิวละเอียดตามสไตล์เรา นะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยคม เดิมๆทุกบานนะครับรีวิวละเอียดตามสไตล์ผมเลยนะฮะ นี่ครับเผื่อว่าลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสเข้ามาดูรถจริงนะฮะก็ดูรีวิวนี้นะครับสนใจก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับถ้ารีวิวยังไม่จุใจก็สามารถวิดีโอคอลนะคุยรายละเอียดแบบทุกจุดกันได้เลยนะครับนี่ฮะ วนให้ดูรอบคันกัน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับฝั่งซ้ายกันก่อนจะมาสตาร์ทรถนะครับก่อนจะมาสตาร์ทรถดูเลขไมล์ดูระบบภายในกันเดี๋ยวผมวนไปดูฝั่งด้านซ้ายกันนะครับ นี่ฮะ รถสวยมากนะครับคุณผู้ชมโครงสร้างเดิมๆเลย ดูช่วงล่างก้มดูช่วงล่างให้ดูหน่อย นี่ครับ เห็นไหมฮะช่วงล่างล้อยางอะไหล่นะครับอยู่ครบหมด นะครับเหล็กเชสซีเพลาต่างๆนะครับไม่มีสนิมขึ้นนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเพลาต่างๆไม่มีสนิมขึ้นนะฮะไม่มีน้ำเค็มไม่มีจอดน้ำท่วมแน่นอนนะครับคันนี้ รับประกันเลยนะฮะ เลขไมล์สวยๆเดิมๆนะครับ ไมล์แท้ศูนย์ด้วยนะครับคันนี้ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับให้ดูกันล้อมงล้อแม็กนะครับฝั่งซ้ายไม่มี รอยเบียดนะครับเชสซีไม่มีสนิมขึ้นนะฮะบันไดข้างต่างๆสมบูรณ์ นี่ครับเปิดประตูให้ดูกันเลย นี่ครับสครับเพจนะครับตัวกันลาย ก็มีให้ทุกบานประตูเลยนะครับแผงประตูก็สวยเนียนกริบทุกบาน มือจับต่างๆมีให้ครบทั้งซ้ายและขวา เม็ดอาร์คนะฮะดึงให้ดูกันนะฮะนี่ครับ นี่ครับรอยสปอตรอยเม็ดอาร์คต่างๆก็เดิมโรงงานอยู่ครบหมดครับเพื่อนๆนี่ฮะ รถสวยนะครับการันตีเลย นะครับรถสวยการันตีเลยครับคุณผู้ชม คันนี้ตอบโจทย์นะครับใครสนใจเนี่ย ขอรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มี Line แอดนะครับลิงก์ไลน์ด้านล่างสามารถคลิกเพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะครับนี่ครับเบาะตึงทุกตัวไม่มีขาด เบาะตึงทุกตัวแผงประตูนะครับฝั่งหน้า ด้านซ้ายนี่ครับ สวยคอนโซลสวยนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับมีให้ครบหมดเลยนี่ครับ นี่ฮะ เก๊จะมี2ตอนนะครับตอนบน ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะครับใส่ของได้เลยนะครับ ส่วนตอนล่างนะครับจะเป็นเก๊ะใหญ่นี่ครับเอกสารต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม ส่วนบริเวณด้านบนตรงนี้จะบุกึ่งนุ่มมานะครับกดลงไปจะมีความนุ่มอยู่ ไฟฉุกเฉิน ตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่ใส่ของ นี่ครับ มีฝาปิดด้วยนะครับมีแบบกดนะฮะใส่วัตถุมงคลใส่พระเครื่องต่างๆหรือของกระจุกกระจิกนะฮะ วางใส่ในหลุมตรงนี้ไม่บดบังสายตานะครับ เวลาขับขี่ นะฮะช่องเสียบ นะครับ USB นะครับ AUX Power Outlet นะครับ ไฟ Airbag ทำงานมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่ครับระบบ Air นะครับปรับโหมดได้นะครับนี่โหมดนะครับแล้วก็ พัดลม ความเย็นนะครับ เกียร์นะครับใหม่กิ๊บเลยนะฮะเป็นเกียร์ถุงแบบ6 speed นะครับเกียร์ manual ขับสนุกหรือเกียร์ธรรมดา ขับสนุกนะครับ แผ่นยางรองเท้านะครับรองพื้นก็เป็นของ ISUZU แท้จากศูนย์เลยนะครับ เบาะก็สวย ตึงทุกตัวไม่มีขาดนะครับ นี่ครับ น็อตกาบประตูฝั่งซ้ายนี่ครับสวยๆเลยนะฮะโค้ดเดิมโรงงานน็อตเดิมสีเดียวกับตัวรถนะครับคุณผู้ชม ไม่มีการเปลี่ยนสีหัวน็อตนะครับนี่ครับ น็อตเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับน็อตกาบประตูโค้ดเดิมหมด เม็ดอาร์ค บานสุดท้ายฝั่งซ้ายด้านหน้านะก็ดูกันไปเลย นี่ฮะสวยๆ เรียกว่าสวยเนียนกริบเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับสวยเนียนกริบเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ใครที่สนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับหรือว่าต้องการจะเข้ามาดูจริงก็สามารถเข้ามาได้ที่ เสรีไทยซอย64นะครับเปิดทำการทุกวันเลย นะฮะอยู่ปากซอยเลยซ้ายมือนะครับสาขา2สาขา1ด้านในสุดซอยนะครับต้นยูสคาร์ แหล่งรวมรถยนต์มือ2คุณภาพดีเกรด A ที่นี่เป็นตลาดรถรวมใหญ่เลยนะฮะตลาดรวมรถมือสองใหญ่มาก นะครับเข้ามาจะเป็นตลาดรวมเลยเข้ามาของเราจะอยู่ซ้ายมือ นะฮะเข้ามาดูคันนี้ได้นะครับ หรือลูกค้าต่างจังหวัด สนใจถูกใจโอนจองไว้เลย นะครับโอนจองรถไว้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเข้าไปสตาร์ทรถดูระบบแอร์ ดูเลขไมล์ ของเจ้า All New Isuzu นะครับคันนี้กัน 1.9Z รุ่น 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา ปี 2021 นะครับนี่นะได้จดปี 21 ราคา 659,000 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม 659,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้สวยมาก มาสตาร์ทรถดูกันนะครับดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยนี่เลย นี่ครับคุณผู้ชม เครื่องเงียบนะครับคุณผู้ชม สตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องเงียบ เงียบมากเลยนี่ครับสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะ เลขไมล์นะครับใช้งานไปอยู่ที่ 64,000 โลเท่านั้นนะฮะ 64,512 กิโลเมตรไมล์ 64,000 นะครับดูเลขไมล์ตรงกลางนะครับ ก็จะมีตัว trip A trip B trip A นะครับสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ trip B trip A ปรับได้หมดนะครับ เลขไมล์ต่างๆก็ดูได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะ สวยงามคันนี้นะครับ มาดูตรงจอกันนะฮะตรงนี้เป็นสติกเกอร์กันลายนะฮะ สติกเกอร์กันลายนะฮะจอแบบ touch screen นะครับคุณผู้ชม เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็มีกล้องถอยให้นะครับคันนี้ นี่ครับ มีกล้องถอยให้ภาพคมชัดชัดเจนนะครับกล้องถอย ระบบแอร์นะครับแอร์เย็นนะครับนี่ครับไฟแอร์แบ็ก นะครับ on นี่ครับ นี่ครับพวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับเหมือนรถใหม่เลย โลโก้ตรงกลางจะเป็นโครเมียม Isuzu ฝั่งขวาจะเป็นตัว cruise control ต่างๆแล้วก็ปรับโหมดปรับ เลื่อนนะครับบริเวณหน้าจอตรงกลางปรับทิปต่างๆนี่ฮะตั้งค่าต่างๆได้หมดเลยนะฮะ trip A trip B นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองระยะการขับขี่เชื้อเพลิงน้ำมันความร้อนต่างๆนะฮะตรงกลาง เวลา นะฮะดูได้หมดเลยนะครับ หัวเกียร์นะครับก็จะเป็น ตัว ตำแหน่งเกียร์บริเวณตรงหน้าหัวเกียร์ตรงนี้บอกนะครับนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 ตัว R ก็จะ ปลดล็อกตรงนี้นะครับคุณผู้ชมดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราเข้าเกียร์นะดึงขึ้นมาปุ๊บ นะไปซ้ายสุดแล้วก็เดินหน้าขึ้นหน้าก็จะเป็นกล้องถอยทำงานนี่คือเกียร์ถอย นี่ครับคุณผู้ชมสวยงามคันนี้ใครสนใจ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมเลขไมล์วิ่งไป 64,000 โลนะครับ All New Isuzu D-Max 1.9 Z Ddi รุ่น Highlander 4 ประตูเกียร์ธรรมดา 2021 ราคา 659,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ เพดานนะครับมีตัวลำโพง2ตัวนะครับ เป็น Dynamic Surround หรือตัว Light Surround แบบนี้นะฮะ2ตัวซ้ายขวาให้ นะครับสวยงามเลยคันนี้ ครบถ้วนนะครับคันนี้นะสวยงามเรียกว่า รถคุณภาพเกรด A นะครับน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียว นี่ครับคอนโซลต่างๆยังใหม่อยู่เลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่พักแขนสำหรับคนขับ ว่าเราพักแขนตรงนี้นะฮะ นี่คือรอยยับรอยย่นไม่มีเลย มีเก๊ะใส่ของเปิดได้ปิดได้ เบรกมือนะครับผมนี่ครับ ใช้งานได้ดีนะครับสาย belt นะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับตัวล็อก belt ที่ใส่ของต่างๆนะครับมีโหมด ลงทางลาดชันตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ โหมดลงทางลาดชันนะครับมีให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี traction control อยู่ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ traction control นะครับนี่ครับ ให้ด้วยครบเลยนะครับ สวยงามคันนี้นะครับคุณผู้ชม ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะ เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูกันไฟหน้า นะครับเปิดไฟหน้าให้ดูกันด้วย นี่ครับตัว บังแดดนะครับเปิดออกมาเป็นกระจกมีไฟให้ครบเลย ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับเปิดออกมาเป็นกระจกมีไฟให้ครบเลยซ้ายขวา กระจกมองหลังก็ปรับเป็นนวลปกตินะครับคุณผู้ชม สวยงามมือจับต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับมือจับต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ฟิล์มนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันเลย ต้องการฟิล์มนะครับกี่เปอร์เซ็นต์บอกได้นะครับ จะเป็นหน้า40รอบคัน60ก็ได้นะครับ นี่ครับ ฟิล์มเปลี่ยนให้ใหม่นะแถมให้ใหม่นะครับทั้งคันนะฟิล์มรอบคันทั้งคันเลย แถมให้นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูไฟกัน ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับไฟท้ายก็จะเป็นวงแหวนแบบนี้นะครับเป็น LED สวยงาม นี่ครับไฟวงแหวน LED แบบนี้นะครับสวยงาม นี่คือไฟเลี้ยวนะครับ ไฟถอย นะครับ ต่างๆไฟเบรกต่างๆก็ เราเช็คก่อนส่งมอบนะครับทุกจุด กล้องถอยมือจับ นี่ครับไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ กันชนท้ายด้านหลังก็จะเป็นสีรถเลยนะครับ ดูช่องไฟนะฮะแนบสนิทเลย นะครับกรอบไฟต่างๆก็เดิมๆนะครับ ตัว liner ต่างๆสมบูรณ์นี่ครับ liner กระบะนะครับหู นะฮะหูเกี่ยวรัดของบริเวณ ขอบกระบะนะครับมีทั้งหมด4ห่วง นะฮะข้างละ2นี่ครับ4ห่วง แล้วก็กระจกบานหลังตรงนี้จะเป็นตัวไล่ฝ้า มาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ หลังคานะฮะ หลังคาเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชม มีเสารับสัญญาณนะครับวิทยุอยู่ด้านหน้า นะครับขอบยางสวยๆนะครับร่องหลังคาเดิม นะครับหลังคาเดิมโรงงานเลยสวยๆคันนี้ นี่ครับ สนใจติดต่อด่วนนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 DDI นะครับเกียร์ธรรมดา ขับสนุกไม่ต้องรอรอบเลย ถึงจะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับเกียร์ธรรมดาขับสนุก นะครับไม่ต้องรอรอบเลยนะฮะเปลี่ยนเกียร์ได้แบบทันใจ ตามใจสั่งเลยนะฮะคุณผู้ชมไฟหน้านะครับ Daytime LED ให้เลนโปรเจคเตอร์มาทั้งซ้ายและขวาเลย แล้วก็มี Daytime มีไฟตัดหมอกเป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้ แบบนี้ครับคุณผู้ชม คิ้วนะฮะสปอร์ต นะฮะเป็นคิ้วแล้วก็มีเขี้ยวซ้ายขวานะเป็นคิ้ว2 layer 2ชั้นแล้วก็มีเขี้ยวซ้ายขวาทั้ง2 layer เลย แล้วก็โลโก้ Isuzu นะครับเป็นโลโก้โครเมียมพื้นจะเป็นดำเงา แล้วก็ตะแกรง นะฮะจะเป็นดำเงาสวยงาม นี่ครับ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับโปรเจคเตอร์เลนซ้ายขวา LED daytime ไฟตัดหมอก LED สวยงามคันนี้ นะครับเครื่องเงียบ นะครับรถปีใหม่ใช้งานน้อย เดี๋ยวเราไปเปิด ฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันนะครับคุณผู้ชม เหล็กชักลากต่างๆนะฮะด้านหน้าก็ยังอยู่ครบเลยนะฮะ ตัวกันหินนะครับด้านล่างอยู่ครบหมดนะฮะนี่ครับตัวกันหินต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลย มีตัวตะแกรงกันหินตรงนี้ปิดไว้ให้ด้วยนะฮะเดิมๆโรงงานเหล็กชักลากก็จะมีทั้งหน้าและหลังเลย นะครับตัวขอชักลากก็จะมีทั้งหน้าและหลังเลย ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ให้ดูกัน นี่ฮะด้านล่างนะครับสวยงามนะ สวยงามเดิมๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ แหนบต่างๆนะครับเพลาต่างๆยางอะไหล่ต่างๆอยู่ครบหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อ ห้องเครื่องให้ดูกันนะครับ นี่ครับเชื้อเพลิงดีเซลนะเปิดฝาถังน้ำมันให้ดูด้วยนะครับนี่ครับ ไปเลยนะฮะดูห้องเครื่องกันต่อ เชื้อเพลิงดีเซลเดี๋ยวให้ดูฝาถังน้ำมันกันว่ารองรับ ดีเซลตัวไหนบ้างนะครับมาดูกัน นี่ครับ ได้ถึง B20 นะครับดีเซลนะนี่ครับเดิมๆเลยนะฮะฝาถังเดิมๆนะครับ B20 ได้นะฮะ mark สี QC นี่อยู่ครบหมดนะครับ ครบถ้วนเหลือห้องเครื่องนะครับไปเปิดห้องเครื่องให้ดูกัน นะครับกระจกทุกบานเดิมหมดนะครับคุณผู้ชมกระจกโค้ดเดิมทุกบานเลยนะฮะ ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับกระจกโค้ดเดิมทุกบานติดฟิล์มให้ใหม่4บาน ทั้งคันเลย นะฮะเดี๋ยวมาดู ด้านหน้ากันห้องเครื่องนะครับมาดูเครื่องยนต์กันนะฮะขออนุญาตเปิด ฝากระโปรงหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม มาดูห้องเครื่องกันนี่ครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นตัว DDI 1.9 Blue Power Diesel นะครับคันนี้นะ 1.9 Blue Power Diesel เครื่องสวยใหม่กิ๊บ นี่ครับตัวโลโก้ Isuzu DDI สวยงาม วนให้ดูรอบเครื่องก่อนเลยนะครับเครื่อง ไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องแห้งสะอาดใส นี่ครับ แคททุกตัวอยู่ครบหมดนะครับ เครื่องสะอาดใสเครื่องไม่มีการ remap ไม่มีการจูนเครื่องเดิมโรงงานนะครับบล็อกเดิมโรงงาน cat ต่างๆอยู่ครบหมด mark สี QC ต่างๆนะครับเดิมโรงงาน นะตัวปั๊มติ๊กต่างๆอยู่ครบนี่คือปั๊ม นะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่66นะครับปี66นี่ครับแบตเตอรี่ปี2566นะครับเปลี่ยนเมื่อเดือน4นะครับ เพจนะครับเดิมโรงงานแนบสนิทเลยนี่ครับ ย้ำนะครับดอกรีเวทนะครับ Isuzu ต้องเป็นดอกรีเวทสีดำเท่านั้นนะครับ เครื่องหมายมอกนะครับ แบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์หมายเลขเครื่องหมายเลขแชสซีนะตัวเลขคมชัดตรงกับสำเนารถ แก้ม ไม่เคยมีการถอดเคมสีนะฮะ นี่คือแก้มซ้ายนะครับไม่เคยมีการถอดเคมสีน็อตแก้มยังอยู่เดิมครบหมด นี่ครับน็อตฝากระโปรงก็เดิมสนิทเลย นะครับไม่เคยมีการถอดเคมสี นะด้านนอกด้านใน เดิมหมด นะครับ นี่ฮะแผงคอจิ้งหรีดขอบยาง ตรงนี้นะครับไม่มีหนูกัดแทะนะไม่มีเปื่อยไม่มีขาดนะฮะ แผ่นกันความร้อน นี่ครับตัวซับแผ่นความร้อนเดิมโรงงานอยู่ครบหมด นะครับสติกเกอร์คำเตือน นะครับข้อมูลการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ตรงนี้นะฮะอยู่เดิมครบจากโรงงาน นะน็อตทุกตัวเดิมหมดนะครับ นี่ครับน็อตเดิมจะมีเลขนะฮะบริเวณหน้าหัวน็อตบอกนะฮะนี่ครับ คานหน้า เดิมสนิทเลย ใหม่กิ๊บ mark สี QC หม้อน้ำต่างๆ mark สีอยู่เดิมครบกิ๊บทุกตัวอยู่ครบหมดนะครับ หมุดกิ๊บทุกตัวอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะคานหน้าไล่มา มาดูแก้มขวา นี่ครับแก้มขวาก็เดิมเห็นไหมฮะ น็อตไม่เคยมีการถอดเลยนะฮะแก้มขวาก็เดิมนี่ครับ สีเดิมโรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรงเช่นกันนะครับนี่ครับ นอกในเดิมหมดนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับนอกในเดิมหมด รถสวยคันนี้ ย้ำเลยนะฮะปั๊มเบรก ABS ต่างๆกรองอากาศเดิมโรงงานอยู่ครบหมด คุณภาพเกรด A สวยเดิม เรียกว่าน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลย นะครับเดิมโรงงานทุกจุดนะครับคุณผู้ชมฝากคันนี้ไว้ด้วยใครสนใจเจ้า All New Isuzu D-Max 2021 คันนี้นะครับ 1.9 Z รุ่นเกียร์ธรรมดา Highlander ยกสูง 4 ประตู สีเทา เลขไมล์ 64,000 โล ราคา 659,000 บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ 659,000 บาทเท่านั้น จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน จองก่อนได้ก่อน วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ตามรับชมนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สนใจคันนี้รีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้านล่างนะครับ แล้วก็ลิงก์ไลน์ด้านล่าง โทรเข้ามาที่เบอร์นี้ก็ได้ 095-056-6926 วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแจ้งเตือนไว้นะครับ ไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์ศูนย์รถยนต์สองคุณภาพดีเกรด A เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้ขอลาไปก่อน สนใจคันนี้รีบต่อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ